ในศาสตร์การต่อสู้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการชกมวยหรือในภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเรามักจะให้ความสำคัญกับท่อนบนนะครับก็คือส่วนของการชกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอาวุธทั้งร่างกายเลยแต่ว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยทำไมจึงเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณครูกันนะครับว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องออกแรงในการชกเนี่ยอวัยวะส่วนไหนที่สำคัญมากสำหรับการที่เราจะต้องฝึกฝนและดูแลนะครับเราจะมาดูกันครับ ครับผมส่วนไหนครับเพราะว่าบางทีแล้วพอเราบอกว่าชกนี่เราจะนึกภาพของการชกออกไปชกออกไปจริงๆแล้วอวัยวะส่วนนี้ส่วนนี้เหรอครับที่มันเป็นตัวที่ทำให้เราชกออกไปได้
ครับ อวัยวะที่สำคัญเลยนะครับครูในการที่จะออก หมัดหรืออะไรต่างๆมันมาจากการเราใช้ไหล่
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการบิด ออกหมัด ไหล่เราจะไป
อือฮึ
การป้องกันตัว ไหล่เราก็ต้องใช้
อือฮึ
นะครับการหนีการระวังตัวหรือจะเป็นการป้องกันตัว
อือฮึ อือฮึ
ไหล่เราต้องใช้หมดเลย
ยังไงครับเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดการหนีการระวังตัวที่เราต้องใช้ไหล่ในการดูแลตัวเองป้องกันตัวเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการที่เราเกิดมีการปะทะเกิดขึ้นหรือเกิดการเผชิญหน้าเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราจะป้องกันตัวเองโดยใช้ไหล่ในการดูแลคุ้มครองตัวเองป้องกันตัวเองได้ยังไงนะครับลองมาดูกัน
ครับการป้องกันสมมติว่าเรา เข้ามาโดนจับ
ครับ
ส่วนมากคนที่จะไม่มีสติเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
อย่างนี้แต่ถ้าใช่ครับแต่ถ้าคุณมีสติปุ๊บ
จะดิ้นไว้ก่อน อะฮะ อา
แค่เหวี่ยงไหล่ทุกอย่างก็หลุด
อา อะฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้อของมันแค่เราใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยสะบัดเนี่ยนะบางทีผู้หญิงเองโดนจับนี้อาจจะเอาตัวรอดได้ง่ายนะที่เขาแบบว่าต้องแบบสะบัดโอ๊ยกลัวอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือใช้มันไปเถอะแต่ให้รู้ว่าแรงตรงนี้คือต้องใช้ให้แรงมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็แรงเหวี่ยงมากขึ้น
นะครับ หรือ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมยังไงครับ
หรือไม่ถ้าเราโดนจากข้างหลังเช่นกัน
อือฮึ
ผู้หญิงส่วนมากก็จะ ปล่อยปล่อยไม่มีสตินะครับแต่ถ้าตั้งสติได้ปุ๊บ
อือฮึ อือฮึ
เหวี่ยงไหล่
อือฮึอือฮึ
นะครับก็จะหลุด
อือฮึ
นะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึงฮะไหล่มันมีแรงหนีบอีกอย่างหนึ่งด้วยอ่ะลองจับพอลักษณะเดิมครับ
ครับผม อือฮึ อือฮึ ครับ
ครับ ยกไหล่
อือฮึ
หนีบครับ
อ๋อ อะฮะ
ถ้าเราในกรณีที่ตอบโต้คืนครับ
อืมก็คือหนีบเลยอะฮะ
หนีบแล้วใช้ไหล่ครับ
อะฮะ
แขนยกขึ้นไป ใช้ไหล่กด
อือฮึ อือฮึแล้วถ้าหนีบฝั่งนี้อะครับ
ได้ครับเหมือนกันครับ
ลองขอหนีบฝั่งนี้
เหมือนลักษณะเหมือนกันครับ
อา
ขึ้นเหมือนกัน
ปั๊บ
หนีบ
อะฮะ อือฮึ
ใช้แรงที่ไหล่
อือ อา เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเวลาที่เราอยากจะฝึกสิ่งเหล่านี้เนี่ยไอ้ที่แบบเวลาเราวอร์มสมัยที่เราเป็นเด็กๆเนาะที่คุณครูเขาบอกให้วอร์มไหล่แล้วอะไรอีกมีหมุนใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
ใช่
มีหมุนหัวไหล่ หรือบางทีถ้าเกิดว่าคนสูงวัยหน่อยก็คือแกว่งแขน
ใช่
ใช่ครับ
ต้องทำไปเรื่อยๆเพื่อให้ข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยมันแข็งแรงพอที่จะใช้ต่อ
ใช่ครับ
นะครับเอาละทีนี้เราจะมาดูกันต่อแล้วนะครับว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราบริหารไหล่แล้วทำให้ข้อเหวี่ยงของเราแข็งแรงแล้วมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการที่เราใช้ในการออกหมัดนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าสำหรับเราเองนะครับแม้ว่าเราจะไม่รู้การออกหมัดออกมวยต่างๆนะครับแค่ไหล่อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนเนี่ยก็สามารถจะเอาตัวรอดได้หรือคุ้มครองป้องกันตัวเองได้นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นครูได้ทำแล้วลองมาดูว่าถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับผู้หญิงนะครับที่อาจจะเป็นไปได้โดยเฉพาะการที่เข้าถึงตัวเรานะครับขอเชิญลูกศิษย์ขึ้นมานะครับเป็นผู้หญิงนะครับมาลองดูขอเชิญคุณครูนะครับครูชนนะครับมาร่วมสาธิตด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ลองดูครับสถานการณ์ยังไงดีครับสมมติว่าคุณครูครับ
สถานการณ์เอาเป็นว่า ผู้ชายคนนี้เป็นคนร้าย
ครับ ครับผม
ซึ่งจะ ทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงคนนี้
ครับผม
นะครับ
แล้วเข้ามาจับไหล่ ปั๊บ ทีนี้นะครับสมมติว่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ทั่วๆไปแน่นอนผู้หญิงก็จะต้องดิ้นก่อนดิ้นครับ จริงๆแล้วการดิ้นตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับมันเป็นประโยชน์ตรงนี้แหละครับก็คือเวลาที่เราจับเขาเหวี่ยงเข้าอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้ารู้หลักทีนี้หลักการมันคือทำยังไงครับที่ทำให้เขาหลุดออกมาได้เชิญครับ
การที่จะหลุดได้นะครับอย่างเมื่อกี้พอเรายื้อผู้หญิงส่วนมากจะยื้อเสร็จตั้งขาให้มั่นแล้วเหวี่ยงไหล่ ไปข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
เหมือนเป็นวงนะครับ บิดออก
นี่คือหลุดเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวต้องบิดตามด้วยครับ
ครับผม
ใช่ครับเอาไหล่ หรือไม่เอาไหล่ขึ้นก็ได้ครับ ยกไหล่ข้างซ้ายขึ้นบิด
อ๋อแสดงว่าแขนต้องค่อมขึ้น
ใช่ครับหรืออยู่อย่างไรก็ได้แค่ยก ครับ
อ๋อ โอเคอันนี้รู้วิธีการนะครับทีนี้สมมติลองจับให้แน่นขึ้น ดูนะครับ
ก็เหมือนเดิม
อันนี้ลองจับอย่างจริงจังแล้วนะครับจับแน่นนะครับแล้วดู หลุดใช่ไหมครับหลุดเลยใช่ไหมครับ
หลุดครับแต่ทีนี้ว่ายังขาดขา
อ่าฮะ
นะครับการที่เหวี่ยง ออกไป ไม่ว่าเราจะจับยังไงแล้วแต่พอเราเหวี่ยงออกเนี่ยขาเราต้องไปแล้ว นะครับมันจะอยู่อย่างเดิมมันจะไม่ใช่
ฐานต้องแน่น เพราะไม่งั้นเกิดเหวี่ยงไปปุ๊บล้มเขาก็ตามซ้ำเราได้อีก
ถูกต้องครับ
ลองดูอีกทีครับ แล้วนี่เรายังหันมาเ
แต่พอมัน
อ่าฮะ
ผชิญหน้าได้อีก
เป็นแรง เหวี่ยงอะ การที่เหวี่ยงออกไปแล้วมันก็ต้องแบบต้องทรงตัว ของคนที่เหวี่ยง
ถูกต้องครับ
อ้าวล่ะครับเมื่อกี้คือแรงเหวี่ยงแล้วนะครับทีนี้อย่างที่บอกว่าหนีบ ทำไงฮะ
คือการตอบโต้กลับครับ
ตอบโต้กลับอันนี้มันเป็นการที่เขาเรียกว่าไม่ใช่แค่หนีอย่างเดียวละตอบโต้กลับได้ด้วยยังไงครับ
เรายกไหล่ขึ้นครับ
หนีบล็อกมือเขาแล้ว
หนีบเข้ากับคอครับล็อกครับ เบี่ยงแขนขึ้นครับ
โอ้ อ่าฮะ
ครับ
อันนี้เรียกว่าถ้าเกิดเจอโจรแล้วแบบผู้หญิงรู้ท่านี้นี่โจรงงเลยนะ
ครับ
ไปไม่ถูกเลยนะนึกไม่ถึงเลยนะ
ใช่
ลองดูสิครับว่านี่ตัวใหญ่มาก
จะลงไหมเนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ครูตัวใหญ่มากแล้วนี่ตัวเล็กลองดูครับว่าด้วยแนวทางนี้ถ้าเรารู้การป้องกันตัวเองจริงแล้ว มันไปได้จริงเหรอลองไงครับผม
ปิดลงค่ะ
ใช่ครับคือจะยกแขนขึ้นมานะฮะ หนีบลงยกไหล่ขึ้นหนีบลง แล้วก็ก้าวขาซ้าย ก้าวขาซ้ายแล้วก็เบี่ยงไปครับ ลักษณะนี้ฮะเดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะครับ ยกแขนซ้ายขึ้น หนีบครับ หนีบแล้วก้าวเท้าซ้ายออกมาครับ
อ๋อ
ใช้ไหล่กด
มือก็ยังคงหนีบอยู่
ครับนี่ยังคงหนีบอยู่
อือฮึอือฮึลองดูนะครับลองดูนะครับ
ออกขาซ้าย
ขาซ้ายครับ
อือฮึลองดูครับ
ขึ้น
ไปนี่ปั๊บไป
หนีบ
อ๋อ
ก็ยังคงจับเพื่อดึงเขาลง
ใช่
อ๋อ
ไป
มีบางคนบอกว่าเวลาที่ดูศาสตร์การต่อสู้แบบนี้ที่มีการสาธิตนะครับเวลาที่ครูทำเนี่ยแน่นอนครูมียุทธศาสตร์มีความรู้อยู่แล้วมีกำลังเยอะแยะเนี่ยก็ทำได้คนทั่วไปทำเนี่ยก็ไม่มีทางทำได้แบบครูหรอกแต่เมื่อกี้พิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่าเราเองเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เจอคนที่ตัวใหญ่ขนาดนี้เพียงแต่เรารู้ว่าอวัยวะส่วนไหนที่สำคัญอวัยวะส่วนไหนที่สามารถใช้แล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อเอาตัวรอดได้ปัดป้องได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหลีกหนีได้นะครับหัวใจสำคัญนะครับคือคุ้มครองป้องกันตัวเองไว้ก่อนอย่าไปคิดว่าจะต้องสู้นะครับคนส่วนใหญ่บางทีพอเข้ามาจับนี้ใจสู้รีบสู้ทันทีเลยยิ่งสู้บางทียิ่งอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นคือจงหาทางที่จะป้องกันตัวเองให้ได้ก่อนแล้วถอยออกมานะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราเรียกว่าการสร้างฤทธิ์นะครับหรือฤทธีในตัวเราเองนะครับ